อ้าว สวัสดีครับ อยู่กับผมซมดูวางนะครับ วันนี้ก็ มีนัดเช่าพระนะครับที่ลำลูกกานะครับคลอง10นะครับ วันนี้ มี ลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับ มีพี่ท่านหนึ่งติดต่อเข้ามา แล้วก็คุยราคาแล้วก็จบราคากันนะครับ วันนี้ก็จะไปเช่าแผงนี้ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นพิมพ์นาคปกนะครับ พระแผงพิมพ์นาคปก32อรหันต์นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างหายากอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ก็ถ้าสวยๆเต็มแผงก็ หายากนะครับ ส่วนมากก็จะมีประมาณนี้ ครับนี่ ผมให้ดูนะครับ เห็นไหม นี่ นะครับอันนี้ เป็นนาคปก32นะครับ เป็นพระแผงนะครับ อ่ะเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะเดินทางก่อน อันนี้ก็เตรียมตังไปเช่าด้วย นะครับ เตรียมตังไปเช่า รู้สึกว่าเจ้าของพระอยากได้เงินสดนะครับ ก็เลยต้องกดเงินสดไปนะครับอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวถ้าถึงหน้างานแล้วยังไง เดี๋ยวถ้าได้เช่า ผมจะเอามาลงให้ดูนะครับ โอเคครับ พร้อมแล้วเดินทางครับ อยู่ลำลูกกาคลอง10แล้วโทรหา พี่เขาก่อนนะครับ
โหครับ
ครับ สวัสดีครับ
อยู่ไหน
ตอนนี้ผมอยู่ลำลูกกาอยู่ในคลอง10แล้วครับ ให้
ของสิบ
ครับ
ของสิบก็เหรอ
ใช่ครับ ผมเข้ามาทางไอ้สระบุรีครับ เข้ามาทางเส้นทางลัดนะครับ
เหรอ
มีแลนด์มาร์คที่ให้ผมไปไหมครับ เป็นจุดไหน
เนี่ยเห็นไหม คลองสิบนะมันมียูเทิร์นอยู่ใต้สะพานคลองสิบนะมันมีปั๊มน้ำมัน อะไร พีทีอ่ะ
ปั๊มน้ำมันพีที เอาเป็นจุดอื่นได้ไหมครับ ที่มันแบบสามารถปักหมุดไปง่ายๆครับ เป็นอำเภอเป็นอะไรเป็น ห้างเป็นอะไรก็ได้ครับ
ซอย ซอย
ที่นี่ไม่เป็นอำเภอเป็นสะพาน
ซอยอะไร
เป็น มาถึงสะพานคลองสิบก็อยู่ตรงไหนที่อยู่ไหน
ตอนนี้ผมอยู่กลางไอเนี่ยครับ กลางคลอง10เลยครับ
เออกลางคลองสิบเหรอ
ครับ
เข้าไปในคลองแล้วเหรอ
ใช่ครับ ผมอยู่ในคลองแล้วครับ ตอนนี้ผมต้องการ
โอ้งั้นเลยไปแล้ว
ผมอยากได้แลนด์มาร์คที่ว่าปักหมุดไปตรงไหนได้ครับ
ไม่ อยู่เลยคลองสิบปะ ฝั่งไหนฝั่งนี้ฝั่งนู้นข้ามสะพานคลองสิบไปยัง
นะมันอยู่กลางๆครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจ มีห้างมีอะไรไหมครับ ให้ผมปักหมุดไปไหม
ไม่มีห้างครับ
ซอยไหน
สะพานคลองสิบ ถนนใหญ่อะนะมันมี ยูเทิร์นใต้สะพานแล้วมีปั๊มน้ำมันเลย
ถามว่าซอยไหน
ซอยไหนครับพี่ซอย
ดี
ชื่อซอยอะไรครับ
ไม่มีซอยแค่ซอยบ้านผมมันอยู่ ก่อนถึงสะพานคลอง10
แล้วรถจอดยาก
โอเคครับก็มาถึงแล้วนะครับลำลูกกาคลองเท่าไหร่นะคุณลุง
คลอง10ครับ
คลอง10 โอเค
ฮะ
ลำลูกกาคลอง10นัดในร้านกาแฟนะครับก็มาถึงแล้ว เป็นไงครับ อันนี้คุณลุงไม่ต้องการไม่สะดวกที่จะออกกล้องนะครับไม่ต้องการที่จะออกสื่ออันนี้คุณลุงให้ผมผ่อนกี่งวดครับ <laughs> พูดเล่น ก็เรียบร้อยครับก็นี่เป็นพิมพ์นาคปกนะครับพระแผงพิมพ์นาคปก32อรหันต์นะครับก็ตามราคาที่ตกลงกันไว้กับคุณลุงนะครับก็โอเคเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการผ่อน3งวด <laughs> เอาเป็นเงินสดนะครับคุณลุงโอเคครับ
ครับผม
เดี๋ยวคุณลุงลองนับเงินดูก่อนครับนะครับอันนี้ผมเช่าจริงไหมครับคุณลุง <laughs> ต้องแบบไม่ได้ทำคอนเทนต์นะครับอันนี้คือซื้อขายจริงนะครับท่านใดที่มีพระกรุนาดูนนะครับ รับเช่าถึงบ้านอันนี้คุณลุงอยู่ลำลูกกานะผมมาจากสารคามมาเช่าที่นี่นะ ท่านใดมีก็ติดต่อได้ นะครับ
เดี๋ยวผมจะลองติดต่อเขาดูเห็นว่าเขามี อยู่ เพื่อนบ้านกันมีอยู่เยอะเปล่าไม่รู้นะเห็นหลานมันบอกว่า
อ๋อ
มีแบบนี้เหมือนกัน
ครับถ้ามีเนี่ยคุณลุงก็ถ่ายรูปเหมือนถ่ายรูปแล้วก็ส่งไลน์ไปหาผมถ้าเกิดผมดูแล้วมีเปอร์เซ็นต์แท้หรือว่าขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมคุณลุงก็ถ่ายไป
เออ ครับ เออ ครับ
ถ้าโอเคก็คุยราคากันแล้วก็มาเช่ากัน
เดี๋ยวว่าผมติดต่อได้เดี๋ยวผม
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณลุงมากนะครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปไปให้ ครับขอบคุณครับ
ถ้ามีก็ติดต่อ
ไปอย่างเงี้ยเหรอ
โอเคครับนะครับแผงที่ไปเช่าคุณลุงมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็น พระแผง พิมพ์นาคปก32อรหันต์นะครับอันนี้ค่อนข้างหายากนะครับหายากอยู่พอสมควร นะครับพบเจอน้อยนะครับพบเจอน้อย อันนี้32อรหันต์นะครับ ก็คุยราคากับคุณลุงเรียบร้อยนะครับก็นัดหมายกันก็มาเช่านะครับมาเช่าถึงที่ นะครับอันนี้เอามาให้ดูเบื้องต้นนะครับว่าลักษณะของพระแท้นะครับแล้วก็พระที่เรารับเช่านะครับลักษณะจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับหรือว่าท่านใดมีที่บ้านนะครับไม่แน่ใจนะครับ ส่งID Line ที่ผมทิ้งไว้นะครับแอดไลน์แล้วก็ส่งภาพพระเข้ามานะครับผมยินดีตรวจเช็คพระให้ฟรีนะครับ ตรวจเช็คพระให้ฟรีถ้าเกิดว่าแท้เนี่ยถ้าอยากให้ผมเช่าผมยินดีรับเช่า นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนผมก็รับเช่าถึงบ้านนะครับ ไปทุกที่ทั่วไทยอยู่แล้วนะครับ นะครับนี่ลักษณะของพระแท้นะครับเป็นแบบนี้ นะครับ โอเคนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ เพื่อแบ่งปันความรู้หรือว่าท่านใดที่มีพระแท้อยู่แล้วอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับ ก็ ทางผมเองก็ยินดีรับใช้นะครับโอเคครับเช่า ผม ถ้าได้รับเงินที่ผมเช่าไปแล้วเนี่ยสามารถ ใช้เงินได้เลยนะครับ เดี๋ยวที่เหลือผมดูแลตัวเองเองนะครับ รับผิดชอบตัวเองนะ <laughs> โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ